ฮัลโหลค่ะพ่อ
ยินบ่
ค่ะพ่อว่าเฮียงเนี่ยมันเป็นเสียงคือบ่ชัดนี่ไหมค่ะ ค่ะ คุณพ่อนิพนธ์สวัสดีค่ะ
จ้า
จ้าอุ้ยเลขเข้าเขาทั้งบนทั้งล่างแมันบ่พ่องวดนี้
ชัดเลยได้ยินบ่ได้ยินชัดบ่บัดนี้
จ้าได้ยินชัดแล้วบัดนี้พ่อชัดแล้วหามย่างหนี้จากหมองนี้เด้อบัดนี้แห้งแล้ว
อืม อืมพอมาเมื่อกี้พอใส่ไหม
อ๋อมันก็ว่ามันก็เลยดังคอย
พอ เมื่อกี้ใส่ อืมไม่ใส่ YouTube ไหมใส่สายไหม
อ๋อ
ก็เลยบ่ถนัดนี่ใส่สดๆเลย
เอาสดๆเลยเนาะพ่อ มันค่อยชัดดี
อืม
จ้า
อืมอืม
งวดนี้คำนวณเรียบร้อยแล้วบ่พ่อ
แน่นอน เรียบร้อยเดี๋ยวรายละเอียดจะตามไปทีหลังเอาไปเบิ่งก่อนนะ
หนูเดี๋ยวพ่อบอกเทื่อละโตหนูก็จดไปนำเรื่อยๆก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่บ่บอกไปส่งให้ไปแบบนั้นหรอกส่งส่งให้ไปแบบนั้นเลยบ่บอก
อ๋อให้ให้ให้จดเอาเนาะพ่อเนาะ
บ่พอสิส่งส่งให้เป็นแผ่นกระดาษไปอย่างที่เขาส่งมาให้พ่อนั่นแหละ
อ๋อโอเค
แบบแบบนั้นแหละแบบแบบเดิมอะแบบเดิม
ค่ะพ่อเข้ามาจักงวดแล้วก็ฮือพ่อ
อุ้ยปีนี้ไม่มีหลุดแล้วมันหลุดมางวดงวดหนึ่งช่วงกลางๆแค่นั้นแหละ
โอ้ทั้งปีงวดนี้
ปีนี้เขาเขาต้องปีเลย
หลุดแค่งวดเดียว
หลุดมางวดเดียว อืมนี่สิสิ้นปีแล้วเดือนนี้บ่มีหลุดแล้ว
อ๋อเอ้ยเข้าตรงๆเลยเนาะพ่อศูนย์ห้า
แต่มันจะ มันจะมันจะก็ยังบอกใจบุญได้ว่ามันนี่อะไรนะศูนย์หาเป็นพระเอกบอกใจบุญแล้วเห็นบ่
ค่ะศูนย์ห้ากับศูนย์แปดแต่ว่าศูนย์แปดเป็นแปดศูนย์เนาะพ่อเนาะ
เที่ยวนี้คือเก่าเด้อ เที่ยวนี้คือเก่า อืม <coughs> กลับเอาก็ได้อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ในรางวัลที่หนึ่งซื้อตัวใดถึงครับ
งวดงวดนี้มันมีจักหางพ่อห้าสิบคือเก่าบ่หรือยี่สิบห้า
อืมเออพอนี้มีอาชีพ
ห้าสิบอีกแล้ว
อืมเจ้าพอสิเขียนรายละเอียดลงไล่ตรงไปทีหลังแต่ตัวเลขตัวเอาไปเบิ่งใส่เอาไปเบิ่งไปไปไปจับแล้วมันก็ได้
ค่ะ
พอสิส่งให้ไปแบบนั้นเลยส่งเขาได้ไล่ว่า
จ้า ให้สัมภาษณ์เสร็จก่อนเนาะพ่อเนาะคุณพ่อหมานบ่ล่ะพ่อ
ว่างหูแล้วก็ส่งไปเลย เดี๋ยวแรก อืม
หมานบ่ล่ะงวดนี้
ก็ในนี้ทั้งที่บนทั้งล่างเลยเนาะ
อ๋อบ่ได้จั่งใดติเจ้าของเป็นผู้ปล่อยคักๆเนาะพ่อ
เขาเต็มๆเลย อ๋อเขาเต็มเลยล่ะคนคนร้อยละร้อยนี่ล่ะ
ค่ะ กินข้าวกินน้ำไปล่ะพ่อ
เรียบร้อยแล้วจะออกไปส่งของแล้ว
อ๋อคุณพ่อทำงานอิหยังนี่ค่ะ
มันหยังก็เฮ็ดของขาย
อืม
ทำหยังไปเอาของไปส่งเขาแล้วก็มานอนอยู่บ้านบ่มีหยังดอก
ค่ะ
เดี๋ยวสิบโมงของไปส่งเขาเลย
บ่ได้เฮ็ด ค่ะ
ส่งแล้วก็กลับมานอนอยู่บ้านอยู่บ้านยังเหมือบ้านนั่งเบิ่งใจบุญยังเหมือ
<laughs> ไป
ไปใส่นะนำเบิ่งยังเหมือ
ไปไสไปนำเบิด แม่นบ่พ่อ
อืมเมื่อ บ้านยังเหมือ
<laughs> ค่ะโอ้
เสาร์อาทิตย์ก็บ่หนีบ่หนีจากมวยดอกเสาร์อาทิตย์เบิ่งนั่งเบิ่งแต่มวย
ค่ะ
อืม ทีวีน่ะ
บัดนี้พ่อมันแบบว่าถ้าอ่ามี เอฟ ซี ถามมาว่ามีเลขวิ่งบ่มีหลักร้อยบ่อิหยังสิมีให้นำบ่พ่อ
บ่ บ่ บ่
ไม่มีเนาะมีแต่เลขจับคู่ให้เลยเนาะ
แบบนี้เลยแบบ แบบตรงๆเลย
อืม
เตะเข้าประตูอย่างเดียวเตะเข้าโกลอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
สูตรมาแบบนี้
แต่ว่าสูตรของพ่อนี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างแม่นบ่ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อแต่แต่แต่สามารถออกกลับได้
แต่ แต่ อืมแต่ความแน่ใจกับกับใด
อืม จ้ะอันนี้
บางที่ตรงร้ายมันก็ต่ำต่อได้
ศูนย์ ศูนย์ห้าบนนี่ก็เป็นบนเนาะพ่อบัดนี้
อืม
ศูนย์แปดล่างก็เป็นล่างเนาะ
ตรง เดี๋ยว พอสิพิมพ์ไปในไลน์อ่านรายละเอียดอยู่นั่นแหละแต่ว่าตัวเลขเดี๋ยวพอส่งไปในไลน์
ค่ะเดี๋ยวหลังหลังจากสัมภาษณ์เสร็จคุณพ่อจั่งส่งมาให้หนูหนูจะได้แปะเลขนำจ้ะ
แบบเดิม อืมได้ได้ได้
ค่ะเดี๋ยวให้ งวดนี้มั่นใจอีกบ่พ่อมันสิแตกทั้งบนทั้งล่างอีกบ่เฮางวดนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิเข้าบนเข้าล่างบ่รู้แต่ว่าศูนย์อยู่ที่เก่าเลยศูนย์
ศูนย์มาเหมือนเดิมแม่นบ่พ่อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
อืมทิ้งศูนย์ไม่ได้กินวันนี้ก็กัน
อ๋อคันคันได้มานี่มามาบ่อยแท้ได้ศูนย์นี่เนาะ มาคู่กัน
เพราะว่ามัน เออ ศูนย์ยังอยู่คือเก่า
ค่ะ ศูนย์เหมือนเดิม
ไอ้ พอเลี้ยงเป็นแบบนี้
วันนี้พ่อเรื่องก็อ่าเข้าอยู่พ่อตั้งแต่มื้อพ่อเรื่องฝันว่าอ่า รถไถเนาะรถไถเดินตามที่ว่าน้ำมันอ่าแตกน่ะค่ะไหลแตกสะแตกซ่ายเลยไปเบิ่งเลขอยู่เครื่องมันก็
อืม อืม
สี่อิหยังนี่ล่ะทับแปดศูนย์จั่งซี้ล่ะพ่อหนูก็จำบ่ได้ปานใด
อืม
จ้ะ เลขตัวเครื่องมันน่ะ เลขอยู่อั่น รถน่ะจ้ะ
อืมนี่แหละหมายเลขเครื่อง
แต่ว่ามื้อมื้อสุดท้าย เช้าวันหวยออกพ่อเรื่องก็จุดธูปเนาะค่ะจุดจุดธูปอั่นขอปู่ว่าถ้าถ้าจะมาตรงกันเอ่อก็ให้อ่าค่าเลขสิ
อืม
จั่งใดล่ะผลออกมาก็ จุดได้ ศูนย์เจ็ดแปดจั่งซี้แหมพ่อก็มาตรงกันกับเลขตาเรืองพอดีจั่งซี้แหมคะ
อืม อืม อืม
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอส่งไป
เป็นจั่ง
พอส่งไปในในเต็มสุดเลยเดี๋ยวรายละเอียดพอพิมพ์ พิมพ์ไปในไลน์จัง
พ่อพ่อส่งให้หนูแล้วบ่หรือจั่งใด
ฮะ
พ่อพ่อยังบ่ส่งแม่นบ่ค่ะ
ใส่บ่ทันได้ส่งเดี๋ยวว่างหูนี่ส่งปั๊มเลย
อ๋อค่ะเดี๋ยวอีกห้านาทีพ่อให้มันพอเวลาก่อน
อืมอืมนั่นแหละ ว่างหูนี่ส่งปั๊บเลยแล้วก็ ศูนย์ถิ่มบ่ได้บอกบอกใจบุญนำ
ศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แม่นบ่พ่อ
อืมมาอีกคือเก่า
เราสามารถเอามาวิ่งกันได้ตัวคันผู้ใดมักเนาะพ่อเนาะ
เออเออได้ได้ได้
จ้ะ
วิ่ง
วิ่งศูนย์เนาะพ่อเนาะ
วิ่งศูนย์ บนล่างวิ่งศูนย์เลย
ทั้งบนทั้งล่าง
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
วิ่งศูนย์ตัวเดียวบนล่างไปเลย
อัน อันผู้ใด
มั่นใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นบ่พ่อ
ผู้ใดมักวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวิ่งศูนย์ตัวเดียว
โอ
บนล่าง
้
อืมวิ่งศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ เป็นจั่งใดฝนเซาตกไปพ่อทางพุ่นเฮาทางรามอินทราเฮา
เดี๋ยว ใช่ครับ
ฝนเซาไปน้อทางพุ่นเดี๋ยวนี้
โอ้เมื่อวานนี่ตกนิดหน่อย
โอ
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
้ ค่ะ
จะไม่ได้ตกจนนานลำคาญ
บัดทางบ้านนี่เริ่มอันเริ่มมีลมวีวีหนาวแล้วเด้คุณพ่อ
ตก เออ
จ้ะ
เออนี่ก็ เดี๋ยวนอนยังได้ห่มผ้านิดหน่อยยังคืน
เริ่ม อ๋อ
จะไม่ถึงว่าหนาวหรอกทุกปีหาท่านว่าหนาวเป็นบ่ละ
ค่ะ
อันนี้ห่อนวือวืออยู่หาท่านว่าเออ
เพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพพร้อมเนาะค่ะพ่อ
โลกเปลี่ยนแปลง
อาจจะพวก
อืมโลกเปลี่ยนแปลง
ตึกอิหยังหลายจั่งซี้บ่
กรุงเทพมันหนาวยาก
ค่ะหนาวยาก
บ่คือบ้านเฮา
บ้านเราปีนี้ก็ถือว่าหนาวช้าเดะคุณพ่อ
แม่นแม่น
ค่ะเพราะว่าปกติอ่าส่ำนี้หนาวแล้วงานทุ่งจั่งซี้
ปกติที่พี่จะ ตอน ตอนเช้าขับรถไปตลาดนี่โอ้เย็นพวกมือนี่ขับรถไปตลาดฮ้อนเนี่ย
<laughs> ร้อนคือเก่า
ตอนเช้า ตีสามพอตื่นแล้วไปตีสอง
ค่ะ
ไปตลาดตีสาม
ค่ะ เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสจั่งใดก็ห่าได้ลงไปหากันเนาะพ่อเนาะกับทางพู้นอีกเนาะ
กินข้าว เออ ลงกันบางคนบ่รีบลงมา มาก็จังมา หากันไปบ้านมาซองตาพ่อก็ได้
ค่ะ
บ้านพ่อก็บ่นั่นดอกเป็นมันเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นบ้านพ่อ
อันไหนก่อนพ่อ
บ้านพ่อมันบ่เป็นทาวน์เฮาส์ดอกมันเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น
อืม
อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
คู่มือหนูมีปัญญาซื้อดอก
<laughs> งวด
สมัยเด็กกีฬากว่าบาท
อ๋องวดงวดนี้ก็ งวดเมื่ออ่าก็ถือว่างวดเมื่อกี้นี่เป็นงวดเปิดโตงวดแรกของคุณพ่อนิพนธ์รามอินทราเนาะพ่อเนาะ
อ่า
แต่ว่าก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเลขสูตรของพ่อเข้ามาทั้งปีหลุดแค่หนึ่งงวดเนาะพ่อ
ก็เปิด หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วบ่มีหลุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดือนนี้
ว่า อืม
เดือนเดือนนี้เขามีสามเที่ยเอ๊ะมันมาอะไรโอเวอร์
ใช่เดือนเดือนนี้ออกออกสามครั้งจะมีวันที่หนึ่งวันที่สิบหกแล้วก็วันที่สามสิบมันมาพ่อถูกบ่
อ๋อ ก่อนปีใหม่เนี่ยทุกปีเลยนะก่อนปีใหม่เนี่ย เมื่อก่อนพ่อยังไม่ได้เอาสูตรนี้มาใช้นะก็มีอยู่ยังไม่เอามาใช้
วันทุก จ้ะ ค่ะ
นี่เพิ่ง ก่อนปีใหม่พ่อจะถูกหวยทุกปีทุกปีนะ
เข้าบนล่างนี่บ่อยมากบ่ค่ะปู่เออบ่ค่ะพ่อเข้าบนล่างนี่ดูมากๆเลยแม่นบ่ค่ะ
นะ ใช่ใช่บ่อย บ่อยแต่มาแต่หนึ่งตัวนี้ไม่เคยหลุดเลย
หนึ่งตัวเนี่ย
หนึ่งไม่เคยหลุดเลย
อืม
นานๆมันจะมาบนล่างบนล่าง
เรา ค่ะแต่ว่าไม่เข้าบนก็ต้องเข้าล่าง ไม่เข้าบนก็ต้องเข้าล่างอย่างนี้มันบ่พ่อ
อืมอืมแม่นแม่นแม่นแต่สองงวดสองงวดผ่านมานี่เขาบนล่างคู่กันครับ
อ๋อ ค่ะเอาก็ก็รอเบิ่งงวดนี้นะพ่อของพ่อนี่ให้ให้สัมภาษณ์ครั้งเดียวจบบ่ตัวเลขเขามีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดบ่คะพ่อ
เออ ไม่มีไม่มี งวดเดียวจบ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้แล้วคือให้เลย
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรายละเอียดพอจะลง ลงรายไปให้เจ้า
ค่ะค่ะ
อันนี้ พอจะส่งไป กลางเต็มไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อส่งมาหนูก็จะมาจดใส่กระดาษหนูจะแปะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ เอาคุณพ่อก็
อืม
ก็รบกวนคุณพ่อ
อืมไม่เป็นไร
รบกวนเวลาคุณพ่อหลายแล้วคุณพ่อให้ให้พรนั่น เอฟ ซี แน่พ่อ
อ่า ขอขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะ งวดนี้จงโชคดีทุกคนเลยนะ
ค่ะ
ของพ่อชัวร์วิ่งศูนย์ได้เลยถ้าจะวิ่ง
วิ่งศูนย์บนล่างร้อยมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตามที่คุณพ่อบอก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะพ่อ
ครับครับโชคดีนะครับทุกคนครับ
อ่าก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
โชคดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ต้อนรับปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ